พระองค์ตรัสว่าสมถะคือการทำสมาธิมากเนี่ย เมื่อกระทำมากแล้ว จิตจะเจริญ จิตเจริญแล้วจะละราคะได้ ราคะคือความกำหนัดยินดีในโลกทั้งปวง แต่การกระทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ไม่ใช่แค่นั้น ใครก็ตามเจริญมากซึ่งสมาธิ แม้เดินจงกรมมาก แม้นั่งสมาธิมาก จิตเขาหลุดพ้นได้ เจโตสมาธิ เจโตคือจิต จิต เจโตคือจิต จิตที่ได้สมาธิคือเจโตสมาธิ ย่อมได้เจโตวิมุตติ พระองค์จึงตรัสต่อว่า วิสมถะและวิปัสสนาต้องเคียงคู่กันเพราะอะไร พระองค์ตรัสว่าวิปัสสนา คือการเห็นการเกิดดับในขันธ์ทั้งห้า หรือปัญญาในการใคร่ครวญสอดส่องธรรมทั้งหลายในวิมังสาของอิทธิบาทสี่ หรือโพชฌงค์ทั้งเจ็ด หรือมรรคแปด หรืออินทรีย์ห้าพละห้า ทั้งหมดเหล่านี้ เกิดการใคร่ครวญ เกิดการใคร่ครวญ เกิดการใคร่ครวญแล้วเนี่ย นี่คือวิปัสสนา ปัญญาย่อมเกิด เมื่อปัญญาเกิด ทำมากเจริญมาก ปัญญาเกิด เขาจะละอวิชชาได้